สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ตอนนี้บ่ายๆแดดกำลังร้อนเลย เดี๋ยวมาหาหว่านแหกัน มาหว่านแหที่กัน ว่าจะพอได้ไปทอดหรือเปล่า มาช่วงน้ำลดอีกพอดี มาเมื่อไหร่ก็น้ำลดทุกทีเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า นู่นตรงนู้นแหละข้างหน้านู่นนะ ที่เดิมๆน่ะที่เราเคยหว่านนั่นแหละ เดี๋ยวมาหาหว่านดู เมื่อเช้าก็มาใส่มองไป ได้ไปไม่กี่ตัวเอง แต่ก็พอได้อยู่ได้กินนั่นแหละ เดี๋ยวบ่ายๆนี่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้ว เดี๋ยวมาหว่านแหดู มาหาหว่านแหว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปครับไปตามชมกันเลย ไปครับ เดี๋ยวจับแหก่อน เดี๋ยวมาลองหว่านดู ว่าจะมีตัวเปล่า หว่านแหตอนกลางวัน อากาศมันร้อนนะก็เลยลองออกมาหาหว่านแหดู เผื่อจะมีตัว ไป จะหว่านแหแตกอีกหรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้หว่านยากด้วย เดี๋ยวให้แหมันจมอีกหน่อยนะ เดี๋ยวลงไปลากดู ว่าจะมีตัวมีแต้มไหม เดี๋ยวผมลากแหขึ้นมาเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะ ตอนนี้มันเอาเอาลงไปวางไม่ได้ เพราะว่า ฝั่งมันชัน ตลิ่งมันชัน มันไม่มีที่วาง นี่ครับ พอได้ตัวอยู่ ปลาขาวสร้อยปลาขาวไอ้ปลาตะเพียนแดง หรือบางคนเรียกปลากระแห นี่ปลาหมอ นี่ปลาหมออีกสองตัว ตัวใหญ่อยู่นะปลาหมอ โอ้ไซส์ปลากำลังทอดเลย ได้หลายตัวอยู่แต่มัน เป็นไซส์ทอด ไซส์เล็ก นี่แหละทอดกับกรอบ ปลากระแห่หรือไม่บางคนก็เรียกปลาตะเพียนแดงแต่บางคนก็เรียกปลากระแห่นะ ไปเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกที่หนึ่งว่าจะมีตัวไหม ได้หลายตัวอยู่นะ ได้ปลาหมอมาสี่ตัวมั้ง โอ้ปลาหมอปลาหมอตัวใหญ่ๆอยู่ ปลาหมอ ตัวใหญ่ๆอยู่ ปลาหมอหลุดไปตัวหนึ่งนะ ตอนเขย่าล้าง เป็นปลาใสทอด ทอดกับกรอบ เนี่ยใสอย่างนี้อร่อย ทอดกับกรอบ แหเดียวก็พอ เดี๋ยวลองไปหว่านอีกที่หนึ่ง ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ปลากระแหปลากระแห บางคนก็เรียกปลาตะเพียนแดงเล็ก บางคนก็เรียกปลากระแห สายอย่างเงี้ยกำลังทอดอร่อย แหผ้าแหได้มันปลดยากนะมันพันกัน ต้องเป็นแหเอ็นจะปลดง่าย หวานรอบแรกเก็บปลาเสร็จแล้วครับเนี่ย พอได้อยู่ พอได้ทอดแหละ ปลาหมอสี่ตัว นอกนั้นก็เป็นพวกปลากระแหปลา ตะเพียนแดง สายทอดกับกรอบ ไปครับเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่ง อยู่ตรงนู้นแหละตรงที่เรา ดึงบัวไว้เดี๋ยวไป หว่านกันอีกที่หนึ่ง ไปครับไปดูกันเลยว่าจะมีตัวไหมอีกที่ที่สองเนี่ย ไปครับไปวางกันเลย เดี๋ยวผมจับแหก่อน อันนี้ที่ที่สอง มาดูกันครับว่าจะมีตัวไหม ครั้งที่สองไม่มีตัวเลย โบบี ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง แสดงว่ามันต้องอ่อยข้าว ถ้าไม่อ่อยข้าวปลาไม่เข้า ไปครับไปดูปลารวมกันที่บ้านไป ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ไปครับ ไปดูปลากันที่บ้าน มาถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูปลากัน ที่เราหว่านแห นี่หว่านครั้งเดียว ครั้งที่สองไม่มีตัวเลย ปลาหมอปลาหมอสี่ตัว หลุดไปตัวหนึ่งปลาหมอ แค่นี้ก็ทอดได้พอได้อยู่ได้กินละ ไฟกำลังทอดเลย ปลาตัวนี้ ปลาหมอนี่ต้องย่าง พอได้อยู่ได้กินแล้วครับผม คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องวิชัย บุญโสม ชาแนล ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ หว่านแหหว่านแห ปลาหมอตัวงามนะ เสร็จเรียบร้อยครับ ปลาทอดกรอบ ปลาทอด ปลาที่เราไปหว่านแหมานี่แหละ ทอดกับกรอบกินกับน้ำพริก มากินข้าวด้วยกันครับผม ตอนเย็น หว่านแหมาก็มาทอดปลากิน